หัวข้อซากเมืองปันตาบางันอายุ สามร้อย ปีปรากฏอีกครั้งใต้น้ำ เนื่องจากวิกฤตภัยแล้ง คำอธิบาย การปรากฏซากเมืองโบราณที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี ซึ่งเดิมซ่อนอยู่ใต้น้ำกลางเขื่อนขนาดใหญ่ ทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดและภัยแล้งที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้น้ำแห้งขอดและสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำลดลง เนื้อหา การปรากฏซากเมืองปันตาบางันที่มีอายุกว่า สามร้อย ปี ซึ่งมีชื่อเสียง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสนใจมากมายโผล่ขึ้นมาอีกครั้งในวันที่สภาพอากาศของประเทศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดฉับพลัน ซึ่งจากการสังเกตการของนักวิจัย และนักท่องเที่ยวพบว่าซากเมืองนี้ปรากฏอยู่กลางอ่างเก็บน้ำที่เคยมีน้ำท่วมลงไปเมื่ออดีตแต่ตอนนี้ เนื่องจากสภาพแห้งแล้งทำให้อ่างเก็บน้ำลดลงเช่นกัน นายมาลอนปาลาดินวิศวกรผู้กำกับดูแลของสำนักงานชลประทานแห่งชาติ ได้รายงานว่าซากปรักหักพังที่ปรากฏขึ้นกลางเขื่อนปันตาบันตาบางงานนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรม ที่สภาพภูมิอากาศของประเทศเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เคยเป็นที่น่าทึ่งนี้กลับปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อระดับน้ำลดลงลงจากเก่าอีก นอกจากนี้นายปาลาดินระบุว่ามีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างน้อย หก ครั้งในอดีต โดยเมื่อมีการสร้างเขื่อนในทศวรรษที่ผ่านมาแล้ว การปรากฏซากเมืองนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวส่งตัวมาในจำนวนมากเพื่อชมซากโบราณนี้ และจากรายงานพยากรณ์อากาศของรัฐบาลและสำนักงานอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์ระบุว่า ภายในเดือนเมษายนยังคงเผชิญกับสภาพแห้งแล้ง โดยบางพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปกติทำให้โรงเรียนหลายแห่ง ต้องปิดโรงเรียน ซึ่งสภาวะนี้ยังไม่มีเอกสารใดๆที่ระบุว่าจะดีขึ้นในอนาคต สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมซากปรักหักพังอย่างใกล้ชิด ต้องจ่ายเงินประมาณ สามร้อย เปโซหรือราว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท ให้กับชาวประมงเพื่อนั่งเรือไปยังเกาะเล็กๆที่อยู่กลางอ่างเก็บน้ำที่ซากเมืองปันตาบางันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งต้องพยายามให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการจัดการสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยแล้งและประเทศอื่นๆ ที่อาจเผชิญปัญหาเดียวกันในอนาคต ผลกระทบจากปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งต้องพยายามให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการจัดการสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยแล้งและประเทศอื่นๆ ที่อาจเผชิญปัญหาเดียวกันในอนาคต